ครับ สวัสดีผู้ชมตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ หลังจากตี้เฮาหายไปหลายวันเนาะ วันนี้ผมจะมาเยียะน้ำเงี้ยวนะครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนาะ เครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันดับแรกเฮาก็ใส่หมากพริกแห้งไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือเนาะ ตามด้วยเกลือก็ตำ ตำ ตำครับ ตำได้แหลกได้นะ แหลกได้ตี้เสร็จแล้วเฮาก็ใส่หอมแดงเนาะ หอมแดงลงไปก็ตำ ตำ ตำหื้อแหลกสักหน่อยครับ แหลกสักหน่อยเสร็จเฮาก็ใส่หอมเตียมครับ หอมเตียมกระเทียมเนาะ ใส่ลงไปตำ ตำ หื้อเข้ากั๋นนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยฮากผักชีครับ รากผักชีเนาะ ใส่ลงไป ผักหอมป้อมเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกะปินะครับ ตำกะปิลงไปหื้อเข้ากั๋นเลย เสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อครับ ใส่น้ำมันลงไปเนาะ เอาพริกตี้เฮาตำได้ตะกี้ เฮาก็เอามาคั่วนะ เอามารวนหื้อมันหอมๆ ครับ หื้อกลิ่นมันออกหอมๆ เลย เสร็จแล้วก็คั่วไปคั่วมาเนาะ แล้วก็ตามด้วยหมูบดครับ ใส่หมูบดไปสักครึ่งโลครับ แล้วแต่นะ จะใส่นักใส่น้อยก็ได้นะครับ หมูบดนี่เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นเสร็จแล้วปุ๊บก็ตามด้วยน้ำล้างครกเนาะ นี่คือนะครับ น้ำล้างครกนี่นะ คนแล้วก็เติมน้ำเพิ่มไปสักหน่อยนึง ปิดฝาหม้อไว้ เปิดผ่อน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ถ้าน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ดอกงิ้วเฮานี่ครับ นี่ ใส่ดอกงิ้วลงไปเนาะ นี่ ดอกงิ้วส่งตรงจากพะเยาครับ คน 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 หื้อมันจุ่มน้ำหมดเลยนะครับ จุ่มน้ำไว้เนาะ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยรสดีครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาก็จะเสี้ยงแล้วครับ ใส่หื้อเสี้ยงแหมบ่อยนะ แล้วคน คน คนเข้ากั๋นก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ แล้วมาเตรียมเลือดไก่เนาะ เตรียมก้อนเลือดไก่ หั่นเป๋นลูกเต๋าไว้นะครับเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมซุปเปอร์นะครับ นี่นะ ซุปเปอร์ตี๋นไก่นี่เนาะ ตัดเล็บออกหื้อน่องหมดเลยครับ ตัดออกหื้อหมดเลยนะครับ ออกหื้อหมด หน้าต๋าก็จะประมาณนี้นะครับ งามๆ เนาะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมจะไคร้ครับ ตุ๊บจะไคร้สักสองหัว ตุ๊บเสร็จแล้วก็สับสักกึ่งนึ่งเนาะ จะไคร้ใบมะกรูดครับ ดับกลิ่นคาวของน่องซุปเปอร์ตี๋นไก่นะ ตั้งน้ำใส่ใบมะกรูด ใส่จะไคร้ไป ตามด้วยเกลือสักหน่อยครับ ลำๆ เนาะ จะได้เค็มๆ สักหน่อย มีรสชาติสักหน่อยนึ่ง แล้วก็ตี๋นไก่ใส่ลงไปครับ ซุปเปอร์เนาะ ปิดฝางวมไว้นะครับ ต้มสัก 15 นาที 20 นาทีครับ ผ่อควันออกจุ่งๆ แล้ว เอาละครับ เปิดผ่อแล้ว เอ้ย งานเข้าแล้วครับผม เอาละ เอาละ ผ่อแล้วจะออกจะใดครับ โอ้โห ฝาหม้อหลุดครับ ร้อนเกินเนาะ ร้อนเกิน เตอ ได้ซื้อใหม่แล้วก้าเนาะ ฝาหม้อนี่นะ หลุดแล้วหลุดแหมครับ เปิดผ่อแล้ว โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนครับ ผ่อมาแล้ว ผ่อมาแล้ว เอา ออกจ๋นได้ครับ <laughs> ได้ซื้อใหม่ครับผม เสร็จแล้วเฮาก็มาใจ๋ผ่อน้ำเงี้ยวเฮาเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเติมแล้วครับ เติมโลหิตนะครับผม เติมโลหิตหมูเนาะ ใส่ลงไป ใผมักเข้มข้นก็ใส่นักๆ ครับ เจ้า หื้อสีสันงามขนาด ผ่อลอ แล้วละสมกับน้ำเงี้ยวแล้วคราวนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซุปเปอร์ของเฮาลงไปครับ ซุปเปอร์ใส่ลงไป ตามด้วยเลือดไก่เฮาใส่ลงไปครับ เครื่องของเฮาเนาะ เปิด เจ้าเครื่องเต็มหม้อครับ ตามด้วยมะเขือส้มน้อยๆ นี่นะครับ มะเขือส้มแก่นน้อยๆ นะ ใส่ลงไปแหม แล้วก็ปิดฝาไว้คราวนี้ ปิดฝาหื้อมะเขือส้มมันสุกเนาะ เริ่มผ่อแล้ว ผ่อแล้ว ได้ตี้แล้วก็เปิดผ่อ ป๊าด น้ำเงี้ยวครับ น้ำเงี้ยว จานนี้ผมก็จะเยียะหื้อน้องแพทเนาะ ให้น้องแพทซิมไปก่อนครับ ว่ามันจะเป๋นจะใดเนาะ ตกแต่งจานหื้อสวยงามครับ ตามด้วยผักชีโรยหน้าเนาะ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ ใส่ถั่วงอกลงไป นี่ ตกแต่งจานหื้อสวยงาม ถั่วงอก ตามด้วยหอมเจียวครับ ใส่หอมเจียวไปเนาะ หื้อน้องแพท ขอบคุณจ๊าดนักครับ ตี้เข้ามาผ่อหมู่ทิวพาทำเนาะ เดี๋ยวเมนูหน้าจะเยียะหยังก็ไปติดตามเอาเน่อ